เรียนคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2564 พวกเราขอต้อนรับท่านคณะกรรมการเข้าสู่ฐานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ ซึ่งมีนักเรียนแกนนำดังนี้ 1. ดิฉันเด็กหญิงกรณีคำประกอบ ชื่อเล่นชื่อผ้าแพร และมีคุณครูแกนนำประจำฐานดังนี้ 1. คุณครูธราธรเนตรทิพย์ หัวหน้าครูแกนนำ 2. คุณครูณัฐธนา ฤทธิ์บำรุง ครูแกนนำ 3. คุณครูอนุชิตเผือกจีน ครูแกนนำ และคุณครูสุประโชคแช่มบำรุง ครูแกนนำ วัตถุประสงค์ของฐานการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เพื่อน้อมนำการคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติเป็นฐานการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เหตุผลสืบเนื่องจากพื้นที่ตำบลพนมรอก มีไผ่เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นไผ่เขาพนมรอก ไผ่สีสุก ไผ่ลวก ซึ่งไผ่ที่เกิดขึ้นในตำบลพนมรอก ชาวบ้านจะใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น จากการใช้ประโยชน์จากไผ่ เช่น การนำหน่อไผ่มาประกอบอาหาร หรือการเก็บถนอมอาหารจากไผ่ นำหน่ออ่อนของไผ่มาดองเพื่อประกอบเมนูอาหาร และสามารถเก็บไว้ได้นาน อีกทั้งยังสามารถจำหน่ายเป็นรายได้ให้ครอบครัว และทางชุมชนยังได้สร้างความยั่งยืนของไผ่ โดยจะมีการปิดป่าหรือการงดเก็บหน่อไม้ ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ของทุกปี เพื่อเป็นการสร้างความสมดุลของไผ่ เป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน และทำให้ไผ่มีเป็นจำนวนมากในพื้นที่
และด้วยเหตุผลนี้ทำให้ฐานการเรียนรู้ของเราทำผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ขึ้นมา เพื่อเพิ่มมูลค่าและแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายให้เกิดประโยชน์ต่อการใช้สอย ในการทำผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ทางฐานการเรียนรู้ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ได้วางแผนการทำงาน การสืบค้นข้อมูล การหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต โดยใช้ศาสตร์สากล หาความรู้ เพื่อให้เกิดความรู้ ความรอบรู้ และระมัดระวังในการทำงาน และเกิดคุณธรรมในความขยันอดทน ซื่อสัตย์แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน การเลือกไม้ไผ่เราจะใช้ความมีเหตุผลในการเลือก โดยการเลือกไม้ไผ่ เราจะเลือกที่มีความแข็งแรง เป็นไม้ไผ่ที่ไม่แก่เกินไป ไม่อ่อนเกินไป มีความพอประมาณต่อการใช้งานในแต่ละครั้ง เพราะไม้ไผ่ที่ เหมาะสมต่อการใช้งานจะมีอายุประมาณ 2-3 ปี ซึ่งพวกเราได้นำหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ข้อที่ บอกว่าศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิดความสมดุล มั่นคง ยั่งยืน ต่อการใช้ประโยชน์จากไม้ไผ่ ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ที่ฐานการเรียนรู้ของเราได้ทำขึ้นนะคะ ประกอบด้วยแก้วน้ำจากไม้ไผ่ โคมไฟกระดาษสา กระปุกออมสิน และกระถางต้นไม้ค่ะ ทางฐานการเรียนรู้ของเราได้รับการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นพี่ ทำให้เราได้องค์ความรู้เป็นการสร้างสังคมและวัฒนธรรมจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องค่ะและผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดความยั่งยืน และยังมีการน้อมนำหลักการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องการทำงานคือหลักการมีส่วนร่วม เพราะว่า เราให้ทุกคนที่มาทำกิจกรรมได้มีส่วนร่วมในการทำผลิตภัณฑ์ทุกคนค่ะ SDGs นะคะ เราได้ใช้ข้อ 1 ค่ะขจัดความจนค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถนำไปขายและสร้างรายได้ได้ค่ะ
มีวิธีทำดังนี้ 1. นำไม้ไผ่มาวัดตามที่เราต้องการ หลังจากนั้นทำการตัด ก่อนที่เราจะตัดไม้ไผ่ เราต้องเช็คอุปกรณ์ ให้ดีก่อนว่า อุปกรณ์ชำรุดหรือเปล่า ตอนใช้อุปกรณ์ต้องมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ด้วย เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันที่ดี 2. นำไม้บรรทัดมาวัดช่องสี่เหลี่ยม เอาไม้บรรทัดมาวัด ห่างจากข้อไม้ไผ่1 นิ้ว และวัดช่องสี่เหลี่ยมประมาณ 6 ช่องหรือตามที่เราต้องการ ช่องละ 2 เซนติเมตร ทำให้ครบ 6 ช่องหรือความต้องการ ตอนที่เรากำลังวัดช่องสี่เหลี่ยม เราต้องคำนวณไม้ไผ่ ให้พอดีไม่เหลือทิ้ง เพื่อความพอประมาณพออยู่พอใช้
3. ให้เรานำเลื่อยมาตัดช่องสี่เหลี่ยมทั้ง 6 ช่องที่เราทำการวัดไว้ เหตุผลที่เราใช้เลื่อย เพราะเลื่อยสามารถตัดให้ตรงเป็นช่องสี่เหลี่ยมได้ 4. นำกระดาษทรายมาขัดเพื่อลบเหลี่ยม กระดาษทรายที่เราใช้ขัดนะครับ เราจะใช้เป็นเบอร์ 6 ก็คือเป็นเบอร์ที่หยาบที่สุด เหตุผลที่เราใช้เบอร์ที่หยาบที่สุดนะครับ ก็เพราะว่าเราเนี่ยสามารถมันจะได้ขัดได้ง่ายและเร็วขึ้น ตามหลักการความมีเหตุผล 5. นำสว่านมาเจาะรูเพื่อแขวนโคมไฟหรือจะตั้งไว้บนโต๊ะก็ได้หรือตามความต้องการของเรา 6. นำกระดาษสาใส่ลงไปในโคมไฟและทำการต่อสายไฟและหลอดไฟเข้ากับตัวโคมไฟ แล้วเป็นการเสร็จสิ้น อันนี้คือวัตถุที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราได้นำโคมไฟกระดาษสาจากไม้ไผ่ไปเผยแพร่ในชุมชนของเรา และคนในชุมชนชื่นชอบเป็นอย่างมาก โคมไฟกระดาษสาจากไม้ไผ่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และไม่เป็นมลพิษต่อมนุษย์ เราได้ไปศึกษาหาความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นจากชาวบ้าน และได้นำมาใช้กับผลิตภัณฑ์โคมไฟกระดาษสาจากไม้ไผ่ครับ
ความสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 3 4 ของฐานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ 2 เงื่อนไข คือ 1 ความรู้ ความรู้ชนิดของไม้ไผ่ รู้วิธีทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ รู้ความสามารถของสมาชิกในกลุ่ม และ 2 คุณธรรม มีความอดทน มีความพยายาม มีรับผิดชอบ 3 หลักการ 1 หลักความพอประมาณ เลือกชนิดไม้ไผ่ให้เหมาะสมกับงาน แบ่งความรับผิดชอบผู้เรียนตามศักยภาพ ใช้เครื่องมือเหมาะสมกับประเภทของงาน 2 หลักความมีเหตุผล เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การทำผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เพื่อให้ผู้เรียนมีการทำงานแบบเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อให้ผู้เรียนรู้หลักการและเหตุผลในการทำผลิตภัณฑ์ 3. หลักความมีภูมิคุ้มกันที่ดี การวางแผนการทำงานที่ดี เป็นขั้นตอน การตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ก่อนใช้งาน และการทบทวนขั้นตอนการทำก่อนลงมือปฏิบัติให้ชัดเจน 4 มิติ 1 วัตถุ เลือกไม้ไผ่และอุปกรณ์ในการทำได้ ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงาน ใช้ผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่แทนพลาสติก 2 สังคม สร้างข้อตกลงร่วมกันในการทำผลิตภัณฑ์ เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับโรงเรียนเครือข่ายและนักเรียน เห็นคุณค่าและทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข 4 มิติ 1 วัตถุ เลือกไม้ไผ่และอุปกรณ์ในการทำได้ ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงาน ใช้ผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่แทนพลาสติก 2 สังคม สร้างข้อตกลงร่วมกันในการทำผลิตภัณฑ์ เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับโรงเรียนเครือข่ายและนักเรียน เห็นคุณค่าและทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข